เปิดคำวินิจฉัยฉบับเต็มศักดิ์สยามไม่รอดต้องพ้นเก้าอี้รัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 7-1 วินิจฉัย ให้ความเป็นรัฐมนตรีของศักดิ์สยามชิดชอบ สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญตั้งแต่ 3 มีนาคม 2566 วันที่ 17 มกราคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาคดีที่สำคัญ และเป็นที่สนใจในกรณีประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 5 ประกอบมาตรา 187 หรือไม่ เรื่องพิจารณาที่ 8 2566 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 54 คน ยื่นคำร้องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ผู้ร้องว่านายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ผู้ถูกร้องยังคงไว้ซึ่งหุ้นส่วนและยังคงเป็นผู้ถือหุ้นและเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นอย่างแท้จริง ซึ่งจะทำให้ผู้ถูกร้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการหุ้น หรือกิจการของห้างหุ้นส่วน เป็นการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 187 ประกอบพระราชบัญญัติการจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรี พุทธศักราช 2543 มาตรา 4 1 เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 5 หรือไม่ผู้ร้องส่งคำร้องเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบ คำร้องแล้วมีคำสั่งรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยและสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีตั้งแต่วันที่มีนาคม 2566 จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาคำร้องเพิ่มเติมคำชี้แจงและเอกสารหลักฐานของบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งการไต่สวนพยานและคำแถลงการปิดคดีของคู่กรณีรวมไว้ ในสำนวนและเห็นว่าคดีมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2561 มาตรา 58 วรรค 1 กำหนดประเด็นที่ต้องพิจารณาวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 5 หรือไม่และตั้งแต่เมื่อใด โดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าก่อนพิจารณาคำร้องนี้ประธานศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่านายวิรุณแสงเทียนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญลาป่วยต่อจากนั้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้แถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติโดยครบองค์คณะของศาลรัฐธรรมนูญตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2561 มาตรา 5 วรรค 2 ที่บัญญัติว่าองค์คณะของศาลในการพิจารณาคดีและในการทำคำวินิจฉัยต้องประกอบด้วยตุลาการไม่น้อยกว่า 7 คน ผลการลงมติศาลรัฐธรรมนูญมีมติโดยเสียงข้างมาก 7-1 วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 5 นับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 2 คือวันที่ 3 มีนาคม 2566 โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยจำนวนหนึ่งคนคือนายอุดมสิทธิวิรัชธรรมเห็นว่าความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 5